แม็กแต่งไปด้วยนะคะ ได้ยางใหม่ปี ยี่สิบหก ไปเลยไฟหน้านะคะ มีทั้งหมด แปด ดวงนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีนะคะ ทุกคน แล้วก็คันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าไปด้วยนะทุกคน หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ดิจิตอลเนาะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Nissan Navara นะคะ ตัว V ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็ออปชั่นเยอะมากๆนะคะ ทุกคนกระจังหน้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นโฉมนี้เนาะโฉมใหม่และอ่ะแล้วก็ไฟหน้านะคะ มีทั้งหมด แปด ดวงนะคะ สว่างสว่างเลยนะ พี่ๆคันนี้ได้แม็กแต่งไปด้วยนะคะ ได้ยางใหม่ปี ยี่สิบหก ไปเลยนะคะ พี่นะโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ มี smart key ไหมด้วย Open Cab นะคะ cab เปิดได้กว้างๆนะคะ ออปชั่นเยอะมากนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรถกันเม็ดอาร์คนะคะ แกะตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ คันนี้โครงเดิมนะคะรถเดิมทั้งคันไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอนนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปดีกว่าป่ะอ่านะคะสีเดิมๆนะคะ โครงเดิมๆนะทุกคนท้ายสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ พี่ๆนะสวยๆเลยอ่าแล้วก็คันนี้นะคะ ตัวแม็กไลเนอร์โอเคเลยนะ ทุกคนกระบะใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็นี่ไม่มีตกเลยนะคะ ตรงนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ พี่ๆอ่ารถสวยๆเลยเดิมๆไม่มีชนจมน้ำคว่ำมาแน่นอนนะคะ และคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนไม่แรงด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากได้รถแบบออปชั่นเยอะๆไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะพี่ๆนะ ถ้าใครหารถแบบเออแบบนี้นะคะ ไว้ใช้งานเนาะอันนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ แล้วก็คันนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ เมื่อกี้แอบไปนั่งมาแล้วแอร์เย็นจริงนะคะพี่ๆนะ แล้วก็คันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าไปด้วยนะทุกคนอ่าคุ้มมากเลย แล้วก็มี push start ด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าไปภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีนะคะ ทุกคนจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมๆไม่มีขาดนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ดิจิตอลเนาะแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้ด้วยนะคอนโซลด้านหน้าโอเคเลยนะ สภาพดีเลยทุกคนสวยๆนะคะ แล้วก็ด้านบนของอันนี้นะคะ เนียนกริบเลยนะคะ ไฟติดทุกจุดเนาะแล้วก็ตรงนี้มีกระจกสองหน้ามีไฟในตัวให้ด้วยนะคะ ที่ใส่แว่นก็มีมาให้เนาะกระจกด้านหน้านี่โอเคเลยนะคะคันนี้นะคะมี push start มาให้ด้วยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ไมล์แท้ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสาม นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนาะแล้วก็เครื่องเนี่ยเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า คันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคานกันต่อนะคานเป็นคานเดิมๆนะคะพี่พี่นะห้องเครื่องไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอนนะคะพี่นะเดิมๆโรงงานเลยคงเดิมนะคะ ทั้งคันนะนี่น็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะคะฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือหนึ่งหมื่นกิโลด้วยคันนี้นะคะ ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าลูกค้าทักเพจเข้ามานะคะ เรามีโปรส่วนลดให้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลย หรือจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะค่าดำเนินการหรือของแถมอื่นทุกคนสามารถแคปแล้วก็ทักแชทเข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามีสี่เพจนะคะ ตามนี้เลยแล้วก็ TikTok ของช่องทางนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง